บัดที่นี่คลิปตลาดควายเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดควายเด้อบัดที่นี่ เท่าไรละพ่อนี่ พ่อ ผูร้ายไปไหนนี่ พ่อ ผูร้ายไปไหนตัวนี้ ร้ายไปไหน
24,000
ตัวผูบ่
ถูกครับ
ราคามันเป็นจังไดมื้อนี้
ถือไหมครับ
ถือแห้งอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องเขาว่าถือเด้อ ฝนตกออกมาอีกแล้วบัดนี้เนาะเมื่อกี้คือเศร้าอีกแล้วโอ้ย24,000ตัวผู้เด้อพี่น้องตัวนี้ เอา คักบ่มึงมาที่นี่หนักกว่าเก่าอีกฝนมีเบอร์โทรศัพท์บ่ บ่มีเนาะหลายปานใดอ้ายเดี๋ยวนี้ซื้อแล้วบ่
ยังครับยัง
หลายปานใดตัวนี้ครับ
50,000 กว่าครับ
โอ้เดี๋ยวจะเฝ้าอ้ายผ่านกันก่อนสิปิดคลิปเป็นละเดี๋ยวสิเดินทางกลับบ้านกันนี่ มันตัวผู้เนาะ50,000เท่าไหร่อ้าย
58,000ครับ
58,000บ่ โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ มาใส่เลขโทรศัพท์มาที่นี่
061ครับ
061
263
263
5650ครับ
5650เอาจูงกลับบ้านแล้วที่นี่พี่น้องก็ขึ้นรถเด้อที่นี่ เอ้ยเอาจะคลิปก่อน พ่อได้ถ่ายให้เขาเห็น โอ้ย ใส่ละไอ้มา เท่าไรไอ้ตัวนี้ พอ ฮะ
37,000
37,000คือยังยิ้มยังแยงใส่เนื้อ โอ้ยยิ้มให้มันเป็นตาแบบมีความหวังเลยตี37,000
มันมีความหวังหมดนี้มันมีความหวัง
บ่มีความหวังเลยเนาะมื้อนี้เนาะเอา
ฝนตก
ราคามันขึ้นบ่มื้อนี้
ค่าลงที่
คืนนี้คือโดนกลับบ้าน <laughs> คือผมหมอแม่กันบอกราคากำลังขึ้นเด้อพี่น้องคือรถกลับบ้านเท่าไหร่ละ37,000บ่ โอ้ บักใหญ่สูงประมาณรถเมตร 40เนาะ
ตัวละ340
ตัวผู้บ่ ราคาขึ้นเด้อขึ้นรถกลับบ้าน เอาไปใส่หญ้าล่ะมาขายไหมอ่ะ <laughs> มีเบอร์โทรศัพท์บ่ได้ ใส่มาติล่ะ
เขาชื่อว่าอะไร
ชื่อบ่ได้เนาะเอาสำนีเด้อพี่น้องเด้อ37,000โอ้ย แห้งแต่สายแห้งตื้อตกแล้วพอเนาะโอ้ยเฮ็ดบาปอีต้นบ่ดอก ทั้งงัวทั้งคนทั้งคนขาย เท่าไดพอตัวนี้ ไล่มาไหน
32,000
ฮะ เท่าไดก็
32,000
32,000ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
โอ้32,000พออยู่
3 บาท
ตัวแม่สูงเมตร 40ได้อยู่เนาะ แต่จักปีละง่วยไปคว้านี่แม่เท่าไหร่อายุเพิ่นน่ะ อายุเราหลายปานใด ฮะ มีเลขโทรศัพท์บ่ ใส่มาที่ละเลข 089
284
284
0079
0079ราคาขึ้นไหน ราคาขึ้น ไหวราคาขึ้น จักหน่อยขึ้นแห้งเนี่ยขึ้นรถกลับบ้าน <laughs> เอาจำคำบอกไปหน่อยโอ้ยตาย เบิ่งตั้งแต่เกิดผมนะ เบิ่งเขาเดียวละผม เห็นไอ้มาบ่ เห็นไอ้วัวแดงมาบ่บ่ต้องเห็นเนาะ เท่าไรล่ะพ่อตัวนี้พ่อ ไปไหน ฮะ
22,500
22,500ตัวผู้เนาะ เออตัวผู้ตัวผู้ โอ้ยเฮ็ดบาปผู้เฒ่าเนาะมันตื่นตาคน ตัวน้อยเด้นี่งัวผู้น้อยนี่มีเลขโทรศัพท์บ่
บ่ครับ
บ่มีเนาะเอาพี่น้องถามราคาเปรียบเทียบแต่ละสนามเด้อ มึงก็น่ามึงง่วงแม่นี่ก็น่า ใส่ล่ะง่วงน่ะไอ้ควาย มันเป็นอีหยังลูกผู้ใดล่ะนี่
ฮะ
ลูกเออตัวนี้สวยว่ะตัวนี้มีชาติตระกูลบ่
บ่กล้วย พอมันก็ดีหรอก
พอมันดีอยู่บ่อยากได้เท่าใด
นี่24,000ครับ
ตัวแม่ตัวผู้
ก็ถูก
เบิ่งถ่ายมันกันเด้อ เม็ดโอ้จากสั่นหน่อยนึงเนาะ24,000ตัวผู้เอามีเลขโทรศัพท์ใส่มา
065
065
635
635
7103
7103
ชื่อประกาศ
ตะการผุดผล ไปที่ละขึ้นราคาขึ้น ขึ้นรถ
ขึ้นรถเลย
<laughs> ขึ้นรถกลับบ้าน มันโตกันมันมีพี่น้องมีคนซื้องัวไอ้ซื้อควายเดี๋ยวมื้อนี้ <laughs> จูงกลับบ้านกันหมดแล้วนั่น โอ้ยตาอีตนเนาะตายห้อย เอาไปหยังสูไปอีกเนาะ เดินทางสายนี้กับ กูนะรถไอ้ห้อยเอาแกงัวแกควายกลับบ้านกันกูนะ มันขายไปมีพี่น้องครับ เออ เบิ่งคนนี้กันนะ เอารูปค่ำขนาดเนาะ <laughs> รูปทั้งค่ำ <laughs> โอ้ยเอา เบิ่งหยังมันเบิ่งหางมันบ่ ดอกบ่ บ่ดอกว่ะห้องไผห้องพุ่นบ่ เพิ่นห้องไว้ไหนตัวนี้แม่นี่ไอ้ตัวเถิกนี่40,000ปลายบ่ โอ้บักไงอังลางเลยพี่น้องเลยมื้อนี้เวียดนามเขาว่าต่างประเทศเขาบ่ เขายืนบ่ใส่มันไปจมอยู่ไหนมื้อนี้ <laughs> โอ้ไปนั่งอยู่ศาลามันก็เปียกฝนคือเฮาเนาะ โอ้ย40,000ปลายเด้อตัวนี้ สูงเมตร40บุก เพิ่นต่อกันอยู่ ต่อกันอยู่ต่อกันอยู่ เนาะคุณนะครับโอ้ยขึ้นรถกลับบ้านกันเด้อพี่ มานี้มายื่นว่าเขาดีๆนี่ท่าน ให้เท่าไหร่กันนะ ต่อเพื่อนหลายไปไหนเจ้า
บ่ไว้ต่อ
โอ้
เต็ม
เราได้เตรียมแม่นบ่โอ้
เมื่อเราจะนี่
ไปเบิดเราเมื่อ
โอ้ไปเบิดเลย
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งในศาลาก็น่าจะคลิปหนึ่งกันเอายาวๆคือคลิปตัวนี้ครับ เสียวให้หมด เอาในศาลาก่อนเด้อถึงในศาลา โล่งเลี้ยงควายข้างในนะอึ๊บปั๊บอึ๊บปั๊บอึ๊บปั๊บ เอาในหอยบนนี้เฮากับบนนี้เว้ยเอาไปล้างเอา อู้ อู้เฮ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ถอยก่อน เขาบ่ได้เด้อตัวนี้ครับติด ไหลไปได้พอตัวนี้ท่องบ่ ท่องบ่ ห้องไหลไปได้พอ75มาท่องมาได้ไว้นะ ท่องบักตัวใดไว้ ครบตัวในบ้านบ่75เนาะ 37,500โอ้ เอาพอใส่เลขโทรศัพท์ให้ผมแน่ โทรศัพท์ 081 681 747 1747 37เนาะ เอา ผมไปเขาไปได้พี่น้องเพราะลงไปเครื่องแข้งเลยเมื่อกี้ <laughs> ขี้ต้ม โอ้ยราคามือนี้ อ่อนใจแห้น นี่ก็ ไม่ได้ขายหรอกพี่น้อง แห้งแต่สายนี่ฝนตกมาอีกเอ้า หนีดีกว่าหนีดีกว่า อึ๊บอับอึ๊บอับ ขายขายขายพออย่าเฝ้า ขายบ่ได้ที่เลยพี่น้องมันมีคนซื้อว่ามันตกค่ำ
ขายหาอยู่แล้วไปนำกันบ่ไปสอน เห็นซื้อก็ว่าไปนำกันมันก็แม่นอยู่ตัวน่ะ
โอ้
อันนี้นะบ่ว่าบ่ตี
ตัวนี้งามเด้อตัวนี้เด้อ
พอพันครับ
พอพันบ่โอ้พอพันแล้วเอ้าเบิดเท่าไหร่ละอ้ายตัวนี้
เปิดไป50,000
50,000บ่
แมน
โอ้สายพันธุ์ดีตัวนี้เดี๋ยว อนาคตดีเนาะพอเนาะ50,000เท่าไหร่นี่
50,000เต็มครับ
50,000เต็มบ่ เดี๋ยวรถมารถมา รถมารถมารถมา เอา มาเบิ่งพอพันมาที่นี่50,000เต็มเนาะ โอ้เขาท่าอยู่ เบิ่งเจรหน้าตาเรานะ เอาลูกเอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าดื้อ50,000เนาะ นี่น่าจะมีชาติตระกูลตัวนี้แม่นบ่ แม่นบ่
แมน
เล็บก็ดีขาบักใหญ่เลยพี่น้องบักพร้าวก็มีน้อยนึงเนาะ
ปี
ข้อกับต่างข้อก็มี แก้มจำ
ตัว
สูงเท่าไหร่ได้เดี๋ยวว่าว่าสูงเท่าไหร่
ตัวนั้นก็ได้ขายอยู่
ความสูงเท่าไหร่นี่
ความสูง140ขึ้นอยู่ครับ
40ขึ้นอยู่เนาะ
ก็ถือ
เถิก40ขึ้น เอาเบิ่งทายโครงสร้างให้เบิ่งก่อนครับ อนาคตพ่อพันธุ์เด้อตัวนี้ครับผมพี่น้องครับ จะใส่เลขโทรศัพท์มาไอ้ โทรศัพท์เจ้า โทรศัพท์
088
088
472
472
8268
8268 สายพันธุ์ดีพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์เด้อตัวนี้ให้มองหาเปิด50,000ถ้วนเนาะรอดได้บ่ หน่อยหนึง
ต่อรองกันได้แน่
ต่อรองกันได้เนาะ ทางบ้านไหนล่ะควายมาทางไหน
โอ้ดีครับตะการ
ตะการเนาะเอามาตัวเดียว
ครับตัวเดียว
พี่น้องมักชอบโทรมาครับพี่น้อง